พอดีคือทางลัดของความสุข เราไม่จำเป็นต้องมีมากกว่าคนอื่น แต่ต้องรู้ว่า แค่ไหนที่เราสบายใจ พอดีไม่ได้แปลว่าขาด แต่แปลว่าไม่ต้องวิ่งไล่เพิ่ม เพราะบางทีที่เราเหนื่อยไม่ใช่เพราะมีน้อย แต่เพราะใจอยากได้มากเกินไป ลองหยุด หันกลับมาดูสิ่งที่เรามี บางทีมันก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ และความพอดีนี่แหละคือรากลึกของความสุขที่ไม่ผันผวน